สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปดูบ้านหลังเล็ก ๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เงียบสงบ แล้วมานั่งฟังเสียงใบไม้ไหวเบาๆแทนเสียงรถติด บ้านหลังนี้ประกอบด้วย 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และที่สำคัญ มีดาดฟ้าให้ขึ้นไปชมวิว สูดอากาศยามเช้า หรือดูดาวตอนกลางคืนแบบไม่มีอะไรมาบัง รูปแบบการออกแบบเป็นแนว Tropical ร่วมสมัย หรือ Tropical Contemporary คือเน้นความกลมกลืนกับสภาพแวดล้อม ใช้วัสดุธรรมชาติ อย่างไม้ หิน ใบจาก หรือหญ้าคาเทียม ทำให้บ้านดูอบอุ่น น่ารัก จุดเด่นของบ้านหลังนี้คือ ความเรียบง่ายที่ไม่ธรรมดา เพราะทุกส่วนถูกวางผังอย่างมีความหมาย หน้าบ้านหันรับแสงเช้า เปิดมุมมองให้แสงธรรมชาติเข้ามาได้เต็มที่ ประตูกระจกบานใหญ่ เชื่อมต่อภายในกับภายนอก ให้ความรู้สึกโปร่ง โล่ง และผ่อนคลายมากๆ รอบบ้านเป็นเนินหญ้าอ่อนๆ สลับกับต้นปาล์ม ไม้พุ่ม และดอกไม้หลากสีที่ปลูกไว้เต็มพื้นที่ แต่มีความเป็นส่วนตัวแบบบ้านส่วนตัว ผมชอบตรงที่แม้พื้นที่จะไม่ใหญ่ แต่การจัดฟังก์ชันลงตัวมาก ทุกห้องมีหน้าต่างรับแสง รับลม และเชื่อมต่อกับธรรมชาติ เหมือนเราอยู่กับต้นไม้โดยไม่ต้องพยายาม ถ้าคุณชอบสไตล์การออกแบบแบบนี้ กลมกลืนกับธรรมชาติ เรียบง่าย แต่ยังดูพิเศษ ฝากติดตามเพจ FEWDAVID3D ไว้ด้วยนะครับ เราออกแบบด้วยหัวใจ เพื่อให้ธรรมชาติกลายเป็นส่วนหนึ่งของการอยู่อาศัย แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ